สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ จะมาเปิดกัชชากันนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมนะ ตอนนี้ก็คือเปิดช่วง double คูณ2นะคะ โอกาสที่จะได้ ranger Special gacha event นะคะ ก็ 10 บวก 2 นะ จะได้ 7 ดาว การันตีว่าจะได้ 7 ดาว อย่างน้อย 1 ตัวนะคะ ถ้าเปิด 10 บวก 2 Special อันนี้ก็ต้อง 300 Ruby ใช่ไหมคะ อ่าฮะ ก็หลังจากมีคนบ่นมาเยอะว่าเปิดได้แต่ 5 ดาว ก็เลยออกอีเวนต์นี้ออกมานะคะ Power Up Ranger Event นะคะ ก็อันนี้เพิ่มพลังอีเวนต์ตัวใหม่นะ Ranger ตัวใหม่นะคะ AK Doctor AK นะ ตัว 7 ดาวนะคะ แล้วก็ Sky Rider Moon Surfer Moon นะคะ มาดูกันว่าจะเปิดได้ตัวใหม่บ้างหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปดูนิดนึงนะคะ ไม่ดูแล้วมันช้ามาก <laughs> เปิดเลยแล้วกัน อ๋อ อันนี้นะคะ 300 รูบี้เนี่ยนะคะ ก็จะได้ การันตี 7 ดาว 7 ดาว อาจจะเป็นอลิสอะไรอย่างงี้หรือเปล่า <laughs> เป็นซอนอะไรอย่างงี้ก็เซ็งอยู่ดีนะ ของเรามี 158 รูบี้นะคะ ก็เปิด 5 บวก 1 หลังๆนี้ก็ได้แต่ 5 ดาวรัวๆเลยนะ ก็ ไปลองดูแล้วกัน ขอตัวใหม่แล้วกันตัวนี้นะ อะไรนะ sky rider moon ใช่ไหมคะ โอเค เปิดกันเลยนะ ขอตัวใหม่นะ ฮาพิสบอสนะคะ ก็ได้6ดาวนะ ก็โอเคนะ ตัวใหม่อยู่ ตัวนี้ ทำอะไรได้บ้างอะ <laughs> ตัวนี้ยังไม่มีนะคะ ยังไม่เคยได้ sky rider moon โอ้โห แซนนะคะ เก่ากึก เริ่มไม่ดีละ โอ้โห แซน2ตัวเลยนะ <laughs> เซ็งเลย อ้าว เปิดต่อ อ้าว ได้แล้ว เซิร์ฟเฟอร์มูนนะคะ แต่เป็นตัว6ดาวนะ ขอ7ดาวได้ปะ 7ดาว ชิชินะ ชิชิ นี่ก็มีแจกทั่วไปนะ ตัวสุดท้ายแล้วใช่ไหม อ๋อ 7ดาว 7ดาว โอ้ Handsome Sheep นะคะ โอเค โอ้ เป็น6ดาวด้วยนะ <laughs> ก็โอเคนะคะ ครั้งนี้ก็ถือว่า ไม่เลวร้ายมาก <laughs> พอได้อยู่นะ นี่ได้แซนมา2ตัวนะคะ แล้วก็บอส ฮาพิสบอส skill heal นะคะ skill heal นี่ น่าจะเหมือนตัวชาวหรือเปล่า เป็นสายโจมตีนะคะ ไม่ค่อยอยากได้สายโจมตีนะ นี่ตัวใหม่นะ อ๋อ เป็นสาย splash ด้วยนะคะ เซิร์ฟเฟอร์มูน skill power up นะคะ เป็นไงก็ไม่รู้นะ skill power up Move speed เร็วมากนะคะ แล้วก็ attack speed เร็วนะ ตัวนี้ก็ดีอะ น่าจะดีนะ น่าจะเจ๋งอยู่ แล้วก็ได้ชิชิ <laughs> ชิชิ ก็โอเคนะคะ platinum gacha ของเดือนพฤษภานะ ก็ได้ตัวใหม่มาตัวหนึ่งถึงจะเป็น6ดาว ก็โอเคยังดีกว่าได้5ดาวหมดเลยละกัน ก็เดี๋ยวจะไปอัพตัวมูลตัวใหม่นี้ดูนะคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีกบเลยนะ <laughs> เดี๋ยวไปอัพแล้วก็เดี๋ยวมาดูค่า status กันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง โอเค สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ